พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันและพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่สถานสงเคราะห์ 5 แห่งเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีวันที่ 26 มกราคม 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความสำคัญของสุขอนามัยพื้นฐานของประชาชนโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันและให้หน่วยราชการในพระองค์เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่สถานสงเคราะห์ 5 แห่งเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้แก่ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคบ้านบางแค1เขตภาษีเจริญทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวยทยะเชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุและเจ้าหน้าที่จำนวน309 คน ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชายอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายไพศาลล้อมทองเชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้พิการ594 คนเจ้าหน้าที่132 คน ที่สถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประเสริฐฉัตรชัยศักดิ์เชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กชาย213 คนเจ้าหน้าที่44 คน ที่สถานแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญพรอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมหลวงออนจิตตาสนิทวงศ์เชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เยาวชนหญิง 80 คนเจ้าหน้าที่ 26 คน ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านกึ่งวิถีหญิงอำเภอธัญบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางนภาพรพิทักษ์ผลเชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบให้แก่คนไข้และเจ้าหน้าที่รวม607 คน